อ่างบาปุ้ง
โอ้มาแล้วมาแล้วลำมาแล้วยายลำมาแล้ว <laughs> ยายลำมาแล้วยายอ่ะยายเต้นด้วยยายเต้นยาย ยายเต้นเต้นหน่อยยายเร็วเต้นเต้น เต้นเร็ว ยายเต้นดึงดึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึง ตึงตึงตะลึงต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 ะลึง ตึงตึงตะลึงตึงตึง ยายเต้นเต้นหน่อยเต้นเต้นเร็วเร็วเออยายเต้นก็เต้นเออเต้น
ไทตูดไทตูด
เออใส่ตูดใส่ตูดเออยายยายใส่ตูดเออยายลอยเว้ยยาย
ยายเหมือนผีลังลำ
ยายร้อยเว้ยยายยาย
ยายเหมือนผีลังลำ
เออยายเต้นหน่อย ยาย ยายเก็บผักมาแล้ว
จุงจึงจุงจุงจึง
เออยายเต้นร้อยแล้ว
จุงจึงจุงจุงจึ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 ง
ยายเต้นร้อยแล้วยาย
เฮ้ยเหนื่อย
เหนื่อยเลย ได้เก็บผักมาได้สองกำแล้ว
เอา สองกำเยอะๆแล้ว
ยายเก็บขี้เหล็กมาสองกำแล้ว
ได้กินเยอะๆแล้ว
อืม
ยาย ยาย
เหนื่อยเลย
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
ยาย
แซบเนาะเต้นจนเหนื่อยแล้ว
เข้มโน
เคยเซฟเนาะอ่ะ
นี่ ยายเป็นเข้มโน
<laughs> ยายเต้นจนเหนื่อยแล้วนะ
เหรอ ยายเป็นเข้มโน